สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล ช่วงบ่ายๆ ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศช่วงบ่ายตอนนี้ครับ ลม เบิ่งปรากฏการณ์เมฆ พัดไปทางหนองคายพุ้น ไปทางพุ้นนะครับ หนองคาย พี่น้องสังเกตใบกล้วยครับ ลมพัดไป มันไปทางพุ้นละครับ ทางก้ำหนองคายพุ้นละ บ่ายแล้วบ่มีหยังครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะ เบิ่งดงกล้วยไปแน่ นี่ครับ ดาราประจำช่อง สามตัว ชาโค เฉาก๊วย แล้วก็ชาเขียว ไป พาไปย่างดงกล้วยไป มา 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 โอ้ย มันสิเหยียบคอแล้ว โอ้ เด้อ ชาโคนี่ล่ะ จอมป่วน <laughs> นี่เฉาก๊วย <laughs> ป่วนข้าวโพดแล้ว วัยกำลังน่ารัก กำลังเป็นตาฮักตาแพง นี่แหละครับ ดาราประจำช่อง ชาโค ชาโค หมาน่ารักนะครับเนี่ย ชาโคนี่ ทักทายดูสิลูก นี่ชาโค ชาโคขี้อ้อน นี่ชาเขียวครับ ชาเขียว เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ก็ ผมว่าปล่อยๆ ฝนลงเม็ดก็บ่พอเปียก ผู้ใดเฮ็ดหยังอีกน้อ ให้หยอกกัน <laughs> อ้าว <laughs> หมาน้อยก็ขี้เล่น แต่เจ้าตัวใหญ่ก็ไม่ขี้เล่น ชอบจะแกล้งเขา ชาโคนี่ชอบแกล้ง นี่แหละครับความพิเศษ วันพิเศษของหลายหลายคน อยากอยู่กับธรรมชาติ มันก็เป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ หลายคนดิ้นรนต่อสู้เนาะ ดิ้นรนต่อสู้เพื่ออยากสิลืมตาอ้าปากได้ ก็คือนี่แหละครับ เห็นบ่ เพิ่นมาตัดหญ้า บ่แม่นคนสวนเด้ครับ คนเพิ่นมาขอตัดหญ้าไปให้งัวให้ควายเพิ่น พู้นทางพู้นต้นกล้วยมีแต่ต้นสูงๆ งามๆ เลยพี่น้อง เอาไปเลาะบ่ได้ เนี่ย นี่คือความเป็นธรรมชาติ เครือหมาน้อย เครือตดหมา บ่แม่นเครือหมาน้อย <laughs> เครือตดหมา เบิดผักกระเสกโคกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ นี่ล่ะวิถีชีวิตของไทสีเกด ชาแนลครับ เลาะๆ แหละๆ อยู่นำป่ากงป่ากล้วยนี่แหละครับ ผ่อนคลาย รีแลกซ์ไปกับเจ้าสามโตนี่ เห็นบ่นี่ เฉาก๊วย ชาโค แล้วก็ชาเขียวครับนี่ โอ้ กล้วยเครือนี้พี่น้องแก่แล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ทางนี้แก่แล้ว นี่ นี่ก็แสดงว่าแก่หลายเติบแล้วนะนี่ นี่ ใกล้แล้ว ใกล้สิสุกแล้วนี่ มีแฝดด้วยนี่ หนึ่งแฝด โอ้ เมฆมื้อนี้ครับพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนก็ฝนกำลังลงอยู่ หลายหม่องหลายบ่อนก็ยังบ่ลง เครือเสือหมอบ ไคกว่าใส่รองเท้ามา นี่ล่ะ วิถีชีวิตของแต่ละคนต้องดิ้นรนต่อสู้ โอ้ บักทันจั่งใด๋มาหลงเกิดอยู่นี่ เสียดายแต่เพิ่นตัดถิ่มนี่แหล้ว คันเพิ่นจ่งไว้นี่ได้กินอยู่เด้ครับ โอ้ ชาโคนี่ก็จะตามมาเกาะอย่างเดียวเว้ย ชาเขียวนี่ เกาะขาน่ะ ชาโคนี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ เอิ้นว่าต้นอีท่อน ต้นแมงคามหรือด้วงกว่างนี่ มันสิอยู่อาศัยครับนี่ มันสิมากินใบนี่ ในช่วงนี้ล่ะ แมงคาม แมงคามออก โอ้ สิเหยียบคอแล้ว เกาะขาเกาะแข้งแท้ๆ <laughs> ย่างแต่เจ้าของก็บ่เป็นเนาะ <laughs> กำลังเด็กๆ กำลังดื้อ กำลังซน แต่ก่อนก็เฉาก๊วยนี่บ่ใกล้เลย แล่นหนีเลยครับพี่น้อง เฉาก๊วยนี่ เป็นหมาขี้ย้านกว่าหมู่ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ ที่ได้เข้ามาเบิ่ง ที่ได้เข้ามาแยง คลิปนี้ ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ให้เบิ่งความเป็นธรรมชาติ เปิดหูเปิดตา รีแลกซ์ ผ่อนคลายเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม